สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจปูทะเลดีๆที่บ้านพี่นกนะคะ วันนี้พี่นกมากรุงเทพวันนี้พี่นกมากรุงเทพนะคะไว้เอา ปูทะเลมาส่งให้ลูกค้า พี่นกเอาปูทะเลมาส่งให้ลูกค้านะคะ ก็ วันนี้มีความรู้สึกว่า ขายปูทะเลมาตั้งนานเนาะ
ลูกค้านะคะ ก็
วันนี้
วันนี้มีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่าขายปูทะเลมาตั้งนานก็เลยแบบว่าปูทะเลมีประโยชน์อะไรบ้างนะก็เลยมี
ปูทะเลมาตั้ง
เข้าไปดูใน Google โอ้โห ในฐานะที่พี่นก เป็นชาวทะเลนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่นกเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งปลามานานนะคะมีอาหารทะเลมานานมาก เพิ่งจะรู้ว่าปูทะเลเนี่ยมีประโยชน์มากขนาดนี้เลยเพิ่งจะรู้ว่าปูทะเลมีประโยชน์มากขนาดนี้เลยนะคะ ก็ วันนี้พี่นกจะมาให้ข้อมูลนะแชร์ ประโยชน์ของปูทะเลนะคะว่าปูทะเลเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะในฐานะที่พี่นกเป็นแม่ค้าขายปูทะเลนะคะก็ อยากจะให้ผู้บริโภคนะคะลูกค้าหรือว่าคนที่ซื้อปูทะเลพี่นกไปรับประทานนะหรือว่า ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะมีความรู้นะคะว่าปูทะเลเนี่ยมีประโยชน์อะไรต่อร่างกายเรานะคะต่อ ร่างกายของลูกเราหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะพี่นกก็เลยว่า ต้องเอามาแชร์นะ ปูทะเลมีประโยชน์มากมายเลยพี่นกก็รวบรวมมาประมาณ5อย่างนะประมาณ5อย่างว่าในปูทะเลเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะเขาบอกว่า ในปูทะเลเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีสาร ในปูทะเลเนี่ยมีสาร ไกลซีนนะคะในปูทะเลมีสารไกลซีนนะคะมันช่วยเข้าไปสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิด สาร ที่ช่วยไปดูแล กล้ามเนื้อนะที่ฝ่อลีบนะให้มันดีขึ้นได้โอ้โห มหัศจรรย์มากเลยก็คือในปูทะเลเนี่ยมีสารที่สามารถที่จะเข้าไปในร่างกายเรามีสาร ที่สำคัญนะคะเข้าไปช่วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอู๊ดโอ้โหกินปูทะเลมาตั้งนานนะยังไม่เคยรู้เลยว่าปูทะเลนี่มีประโยชน์อะไรบ้างนะ พี่นกก็เข้าไปดูนะว่าปูทะเลมีประโยชน์อะไรบ้างนะ ก็เลยแบบเอามาแชร์ว่าประโยชน์ของปูทะเลมีอะไรบ้าง ปูทะเลทำให้ช่วยรักษากล้ามเนื้อที่ลีบที่ฝ่อเนาะให้ดีขึ้นได้ด้วยนะสวัสดีค่ะพี่ตุ้ยโอ้โหมาครบเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ใส่ตังหูนะวันนี้ใส่ตังหูวันนี้แบบว่าแต่งหน้าแล้วมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรนิดนึงนะก็เลยใส่ตังหู ใส่ตังหูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชโอ้โหขอบคุณมากเลย สวัสดีอยากกินอีกอยากรู้ถึงประโยชน์นะเขาบอกว่า รักษาโรคกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้ในปูทะเล มีสารสำคัญนะมีสารสำคัญสารเคมีเขาเรียกว่าชื่อ ไกซีนนะช่วยเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยเข้าไปทำให้เกิด ดูแลเรื่องกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อที่ฟีบฝ่อเนี่ยดีขึ้นได้โอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าปูทะเลมีประโยชน์ขนาดนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ2ในปูทะเลน่ะมันมีฟอสฟอรัสนะคะในปูทะเลมีฟอสฟอรัสขอบคุณมากค่ะโค้ชขอบคุณมากๆเลยพี่นกมาแชร์ประโยชน์ของปูทะเลนะคะในฐานะที่พี่นกเป็นแม่ค้าขายปูทะเลนะคะยังไม่เคยมาแชร์ประโยชน์แล้วก็ยังไม่ได้เคยไปรู้เลยว่าปูทะเลมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะก็อย่างแรกก็คือมีสารที่ช่วยเข้าไปดูแลกล้ามเนื้อที่ฝ่อที่ลีบนะให้ดีขึ้นได้นะคะแล้วก็ อย่างที่สองเขาเรียกว่าอะไรในปูทะเลนี่มีฟอสฟอรัสนะคะมีฟอสฟอรัส บำรุงประสาทนะคะบำรุงประสาทและสมอง ก็ ช่วยเข้าไป ทำให้ระบบการเต้นของหัวใจเราดีเป็นปกตินะคะแล้วก็เขาเรียกว่าขับถ่ายของเสีย ออกจากร่างกายเรานะคะ 3เขาบอกว่าในปูทะเลนะคะมีสารช่วยไปกระตุ้นการเรียนรู้การจดจำของสมองโอ้โห ในปูทะเลมีกรด กลูตามิกนะคะเขาบอกว่าในปูทะเลมีกรดกลูตามิกอันนี้ เป็นทำหน้าที่ช่วยสื่อสารทางประสาทเนาะ ช่วยเรื่องการจดจำก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โห ปูทะเลมันดีจริงๆเขาบอกว่า ข้อที่4ในปูทะเลเนี่ยมี สารที่ช่วยเข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวเนาะ ก็คือสามารถต้านเชื้อมะเร็งได้ด้วยโอ้โห ต้านเชื้อมะเร็งได้ด้วยนะคะ ข้อที่5มีไอโอดีนเนาะในอาหารทะเลนะในกุ้ง ใน ปูในปลานะมีไอโอดีนนะคะ นี่ใส่ตังหู ไอโอดีนเนี่ยคือส่วนใหญ่นะคนที่แพ้อาหารทะเลนะก็จะแพ้พวกกุ้งเนาะกุ้ง หอยจะแพ้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตาม ข้อมูลนะที่เขา รวบรวมนะคะคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้กุ้งแล้วก็ แพ้หอยนะคะ อัตราส่วนคนที่แพ้ปูเนี่ยน้อยมากพี่นกก็เลยแนะนำเลยว่า ถ้าต้องการแบบว่าไอโอดีนเนาะแล้วก็คุณค่าที่มีประโยชน์ในร่างกายของเรานะคะแนะนำให้รับประทานปูทะเลนะคะ ใน ปูทะเล มี สรุปว่าปูทะเลมีประโยชน์อะไรต่อร่างกายมนุษย์เนาะ ช่วยรักษา กล้ามเนื้อของเราที่ฝ่อลีบนะให้ดีขึ้นได้นะคะแล้วก็บำรุงประสาทสมองบำรุงหัวใจเนาะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว ต่อต้านมะเร็งคุณพระช่วยไม่อยากเชื่อเนาะเขาบอกว่า ป้องกันโรคโรคปัญญาอ่อนนะป้องกันโรคโรคปัญญาอ่อนได้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้เรา มีพลังงานนะมีความสดชื่นนะคะอันเนี้ยก็มาแชร์ สั้นๆนะว่าจะมาคุยไม่คุยไม่คุยเยอะขอบคุณค่ะพี่เบนขอบคุณค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในระหว่างที่พี่นกคุยอยู่นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาหลังจากที่พี่นกคุยจบแล้วพี่นกก็มาให้ สั้นๆนะคะประโยชน์ของปูทะเลเนาะในฐานะที่พี่นกเป็นแม่ค้าขายปูทะเลก็อยากให้ลูกค้ารู้ว่ากินปูทะเลมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะพอมารู้ประโยชน์ของปูทะเลเนี่ยพี่นกก็เลยแนะนำว่า ปูทะเลเนี่ย เขาบอกว่าควรจะกินประมาณ 2-3 ครั้งต่อเดือนนะคะ 2-3 ครั้งต่อเดือนนะคะก็เพียงพอสำหรับร่างกายเรานะคะบำรุงประสาทบำรุงเส้นเอ็นนะคะบำรุงการทำงานของเม็ดเลือดขาว ทำให้ร่างกายเราสดชื่นมีพลังงาน ทำให้สมองเราดีโอ้ปูทะเลก็มีประโยชน์ไม่ธรรมดานะคะพี่นกก็มาแชร์แล้วก็หากท่านใดสนใจจะรับประทานปูทะเลนะคะตามใจเลยนะคะหมายความว่า ต้องการซื้อแบบไหนนอกเหนือจากชุดโปรโมชั่นที่พี่นกจัดนะคะต้องการซื้อแบบไหนที่นอกเหนือจากชุดโปรโมชั่นที่พี่นกจัดก็แจ้งมาได้เลยนะคะเอาตามชอบนะคะแต่ว่าพี่นกมี อยากจัดชุดโปรโมชั่นแบบว่า พิเศษเนาะสำหรับให้ลูกค้าพี่นกก็จะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะหากท่านใดสนใจรับประทานปูทะเลนะเพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะก็ ด้วยความรักพี่นก แม่ค้าขายปูทะเลดีๆจังหวัดเพชรบุรีนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ